สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ นี่นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 65 นะครับ เป็นงวดประจำวันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคม 65 นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม พรุ่งนี้หวยลาวก็ออกเหมือนกันนะครับวันที่ 25 นะครับใครที่ยังไม่มีแนวทางหวยลาวนะครับไปดูได้เลยนะครับผมลงไว้แล้วนะครับ สำหรับหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 15 นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตร2ตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผมนอยละ2สูตรนะครับ มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมี 48 84 75 57 เด่น4วิ่ง5นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับ80 08 67 76เด่น8วิ่ง7นอย VIP นอย VP ก็จะมี 85 58 28 82 เด่น 5 วิ่ง 8หลัก 8 เยอะนะครับวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 25 นะครับหลัก 8 เยอะนะครับ มาหลัก 8 แน่ๆเลยนะครับผมฟันธงครับหลัก 8 ต้องมาแน่นะครับไม่น้อย หน่อยใดก็หน่อยหนึ่งนะครับ 80 84 82 85หลัก 8 มาแน่นอนนะครับ ผมว่าต้องมาแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ